ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กขยับหน่อย โอเคขอบคุณมาก เอาครับมาชม ปีศาจกับ น้องต้าต้าอยู่ไหน เอาครับมาดูพม่าหยองเสิร์ฟเอาไม่ใช่ครับโอ้โหเจ้าสองพม่าขออภัยเสิร์ฟไปปีศาจยกมาเจ้าต้าโอ้ยต้าราชวิถี
เด้อเบิ่ง
ต้าราชวิถี
เบิ่งเบิ่งโทรศัพท์แน่เด้อ เดี๋ยวมันสิตุ้มมาเลยนะมัน
พม่าเสิร์ฟนะครับ สองต่อสองนะครับเอาครับเจมสิบเอ็ดนะครับเสิร์ฟไปครับเอาครับต้าเปิดปีศาจยกมาต้าตีหัวลูกนี้ออก เอาครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นไลฟ์สด
ผ่านเฟซ
ผ่านผ่านเฟซบุ๊กของ เทพโยนะครับเอาครับยังไงครับ เตะลูกนี้โอ้เน็ตขาด เอาครับมันมีหลายเฟซนะครับเทพโยผมแล้วงง ครับฝั่งโน้นต้าราชวิถีนะครับจับคู่กับปีศาจตะกร้อนะครับเดี๋ยวนี้ครับลูกเสิร์ฟที่อันตรายนะครับเสิร์ฟแปรผมบอกก่อนครับปีศาจแตกไป
ปีปี
เอาครับหลายลูกนะครับที่เคยเตะกันมาครับเตะลูกนี้โอ้โหขึ้นสูงนะครับต้าราชวิถี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เทพโยนะครับ เอาครับ วันนี้ผมมาบรรยายให้นะครับ สี่ต่อสองนะครับลูกเสิร์ฟที่อันตรายครับเสิร์ฟแปรอย่างรุนแรง ดูก่อนไม่มีพื้นนี่รับไม่ได้นะครับผมบอกก่อนพม่าตัวนี้ครับไปแล้วครับ โอ้โหไปครับกระเด็นกระดอนมาไหนขึ้นโอ้โห หรือว่าปีศาจปีศาจยักษ์ก็แพ้มาแล้วเอาวันนี้ซื้อตัวมาใหม่ครับเจ้าต้าราชวิถี เอาครับยกหัวครับลูกนี้ล้นหรือเปล่าโอ้ยังตามเหยียบถึงโอ้โหลูกนี้เจ้าต้ายังไงเสียนะครับ
อ่ะนะครับมาต่อนะครับสวัสดีเจ๊นวยนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้อยู่กับเทพโยต่อนะครับเฟซเทพโยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาดูคู่นี้ครับปีศาจตะกร้อนะครับซื้อตัวนะครับหรือว่ายืมตัวน้องต้ามานะครับ จากสังกัดนะครับค่ายราชวิถีนะครับอายุสิบแปดปีนะครับ วันนี้มาสนามสาธุประดิษฐ์สามสี่นะครับปะทะกับเจ้าบ้านนะครับพม่า เจ้าสองกับเจ้า ชูนะครับ นะครับ คู่นี้นะครับแจ้งสกอร์นะครับสี่ต่อสองนะครับฝั่งพม่าขึ้นนำนะครับเพราะว่าน้องสองนี้ยังไม่เคยยืนคู่ปีศาจนะครับและอีกอย่างนะครับสนามนี้บอกไว้เลยนะครับว่า ถ้าไม่ชินสนามนะครับก็จะเล่นยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสนามเล็กนะครับแล้วก็พื้นยางมะตอยครับ นะครับพื้นยางมาต่อยครับ และอีกอย่างนะครับข้างสนามก็จะเป็นกำแพงนะน้องไม่เคยมาเลยนะครับ ลูกเตะอาจจะสวยงามนะครับแต่แต้มนี้พม่าขึ้นนำนะครับ มาดูนะครับโอ้โหลูกนี้เป็นแต้มนะครับ สามต่อสี่นะครับ เมียนมานะฮะนึกว่าลูกออกนะครับยองพม่าเป็นกรรมการนะครับ สกอร์นี้ครับสามต่อสี่นะครับมาดูเมียนมาเปิดหัวนะครับคู่นี้ work นะครับในสนามนี้นะครับพม่าคู่นี้นะครับ บอกเล่นนะครับว่าเล่นดีมากๆนะครับ เคยรับแขกนะครับนักตะกร้อจากนะครับ จากไทยมาเยอะเหมือนกันนะครับในเหลี่ยมแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ โดยเฉพาะเสื้อแดงนะครับเจ้าชูนะครับ แล้วตัวชงนี่ก็นะครับ เจ้าสองนะครับก็พนักงานร้านเซเว่นนะครับ นี่ก็
ครับเรียบ
ลูกมันไว้ไม่ใช่เลยหรอก
แต่ไม่แตะ
ไม่ไม่แต่หรอก มัน
เหนียวเหนียวเหนียว
มันยอมรับว่าไวมากๆเลย
ไวไว
นะครับกล้องน่าจะแตกนะครับ
ไวนะนะ เหนียวใช่ไหม เออ
นะครับเดี๋ยวไม่แน่อาจจะเปลี่ยนมุมกล้องก็ได้นะฮะพอดีตอนนี้หน้าจอนะครับ กลัวหน้าจอแตกนะครับ โอ้โห โอ้โหเตะหายครับ นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมไม่มั่นใจจริงๆครับผมยอมรับจริงๆครับ นะครับโทษทีครับ
เขาเตะนี่พอดีเนี่ย เตะตัดขาพอดีเนี่ย
ครับ อ่ะนะครับมาชมกันต่อนะครับขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะครับน้องต้าเตะแรงมากครับแล้วไม่มีบล็อกด้วยนะครับ สี่ต่อสามครับ เจ็บเจ็บครับมันเจ็บ เปิดนะครับ ยกขึ้นไป โอ้โหโดนเกี่ยวเฉยครับลูกครับ ไม่น่าเชื่อนะครับโอ้โหเตะขนาดนั้นยังโดนเกี่ยวนะครับ เป็นห้าต่อสามนะครับอือ พม่าคู่นี้อันตรายครับบอกไว้ก่อนนะครับอันตรายมากๆนะครับ นะครับผมต้องเปลี่ยนแดนอีกนะครับ นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแดนนะครับ ตัวเตะเพราะว่าน้องต้าเตะแรงนะครับผมต้องหลบมุมจริงๆครับ เตะหนักมากนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมไม่มั่นใจครับ ก่อนนี้ครับห้าต่อสาม อ่ะนะครับดูลูกเตะนะฮะ โอ้โห ตรงนี้เตะเตะหนักนะครับลูกนี้ นะครับ ว่าเจ้าที่บอกว่าใครไปเล่นนะครับต้องใส่ ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับเล่นได้ปกตินะครับ ก่อนนี้ครับจะสามต่อห้าครับปีศาจโยงหลังนะฮะเจ้าสองเปิดยกขึ้นมา โอ้โหใครจะเกี่ยวครับ หนักขนาดนั้นใครจะเกี่ยวครับ ก็อันนี้ห้าต่อสาม เปิดหัวไปแล้วครับ เสิร์ฟดีมากครับ เป็นหกต่อสามนะครับคู่นี้เกมสิบไม่มีดิวนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างเหลือน้อยนะครับกติกาตกลงกันนะครับ ลูกเสิร์ฟเมียนมาดีจริงๆครับดีมากๆครับ พม่าที่อยู่ในสังกัดเจ้าหยองนะครับบอกไว้ก่อนนะไม่ธรรมดาครับ แต่ละคนนี่โอ้โหมาลูกเสิร์ฟ ทั้งปั่นทั้งหมุนนะครับ โอ้โห สามต่อหกครับ โยงหลังครับ โอ้โหลูกนี้ออกครับ ลูกเสิร์ฟ หกต่อสาม โอ้โห เป็นการพิสูจน์นะครับเสริมกระดูกน้องต้านะครับในสนามสาธุนะครับไม่เคยมาครับ เป็นครั้งแรกครับเปิด ยกขึ้นมาหายครับนี่ครับ ไม่มีใครเกี่ยวนะครับลูกนี้ เพราะฉะนั้นนะครับที่นี่คือถิ่นพม่านะครับไม่ใช่ถิ่นคนไทยแล้วนะครับตอนนี้ ยองพม่าคุมนะฮะสนามนี้ โอ้โหเตะง่ายครับ พม่านี่ครับยกขึ้นมายกหัวด้วยนะครับนู่ครับโอ้โห ยกหัวด้วยนะครับ เมียนมานำห่างนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับเกมสิบไม่มีเดียวนะครับนะครับดูครับ ลูกเสิร์ฟเสิร์ฟดีนะครับลูกปั่นนะครับ ตาเตะหายเหมือนกันครับ เมื่อก่อนนี้ผมยืนคู่ปีศาจนะครับคู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับผมแพ้สองแต้มนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ดีนะครับมาดูตอนนี้ไม่ใช่นะครับพม่าดีกว่าครับขนาดน้องต้านี่ตัวเตะนะครับ วัยรุ่นนะครับตอนนี้ยังไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับเกมยังไม่จบนะครับ ดูครับลูกทำครับ มาแต่ละที ก็ตอนนี้ครับหกต่อสาม เปิดนะครับ ยกขึ้นไป โอ้โดนเกี่ยวดูครับโดนเกี่ยวครับ โอ้โห พม่าดีจริงๆครับดีมากๆครับ นี่ครับน้องสองขึ้นไปกระโดดนะครับขึ้นไปแตะหลอกนะครับไม่หลงเลยครับยืนเกี่ยวเฉยเลยครับ แต่เมียนมาคู่นี้ครับเขาเป็นคู่ work กันนะครับ อยู่ในสนามนี้ครับ เป็นชุดรับแขกนะครับในสังกัดเฮียเล็กนะครับ นะครับอยู่สำคัญอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับคู่นี้ครับลูกเสิร์ฟ เมียนมาค่อนข้างเป็นแต้มนะครับ ได้แต้มตลอดเพราะลูกเสิร์ฟนะครับดูครับ ปีศาจก็เกี่ยวไม่ได้ครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวครับ ดูนะครับ ก็ตอนนี้ครับเจ็ดต่อสามครับเมียนมาเสิร์ฟมาครับน้องต้าเปิดตัวนี้ยกเข้าหัวนะครับเล่นยากแล้วโดนเกี่ยวดูครับโดนเกี่ยวหมดเลยครับ โอ้โห เมียนมาเล่นดีนะครับนะครับ นะครับเมียนมาเล่นดีจริงๆครับ แน่นอนครับเมียนมาครับโดนเกี่ยวเฉยเลยครับเหลือเชื่อครับ ไม่กลัวปีศาจนะครับพม่าบอกนะ นะครับเปิดหัวครับ ยกขึ้นมา ดูครับติดเน็ตอีกนะครับ เหลือแค่แต้มเดียวนะครับเกมสิบเก้าต่อสามนะครับ ก็ตอนนี้ครับเก้าต่อสามนะครับ นี่ครับน้องต้าต้องเตะให้หนักนะครับคือเตะถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็โดนเกี่ยวคือพม่าคู่นั้น work จริงๆครับ นะครับมี นักตะกร้อนะครับชาวไทยเราครับเข้ามาเยือนสนามนี้ครับถ้าเตะไม่มีไม่มีบล็อกนะครับคู่นั้นก็รับให้ตลอดนะครับ ถ้าไม่จี๊ดจริงๆครับเอาเงินออกไม่ได้ครับสนามนี้ ฉายาสนามนี้ครับนะครับได้กล่าวไว้ตลอดนะฮะโพสต์ลงเฟซตลอดนะครับนรกทีมเยือนครับ อย่างพม่ายังเอาชนะซูเปอร์แม็กแล้วก็โต้งเมืองเลยเลยครับสนามนี้ครับคิดดูเอาครับ พลาดแล้วนะครับนี่ครับเป็นสี่ต่อ เก้านะครับแต่เกมสิบพม่าเหลือแค่แต้มเดียวนะครับจะคว้าเงินรางวัลนะครับ สี่ต่อเก้าครับ ปีศาจยอมนะฮะน่าจะเสิร์ฟทิ้งเสิร์ฟทิ้งแล้วครับปีศาจนะฮะเสิร์ฟยังไงก็ไม่ลงครับ ก็สี่ต่อเก้าครับ เมียนมาได้เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ พม่านี่เหลือแค่แต้มเดียวนะครับไม่ต้องขันสกอร์แล้วครับ ล้นขึ้นมาน้องต้าต้องเตะ อ๋อเป็นห้าต่อสิบนะครับ นะครับ เอฟ ซี ข้างๆนี่ก็บอกว่าเตะใส่เล็บพม่าให้ดูหน่อยนะครับเกี่ยวดีใช่ไหมนะครับ <laughs> นะครับก็ พม่าเขาก็ดีครับพม่าครับ ยกหัวอย่างดีครับดูครับ ใครจะเกี่ยวได้ครับ เก้าต่อห้าครับ โอ้โหลูกเตะครับสวยงามครับลูกนี้เตะสวยครับ นะครับลูกนั้นนะครับมองยังไงก็ลงครับนะครับ ครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวครับเพราะว่า คือลูกหน้านี้จ่อๆนะครับไงก็เกี่ยวไม่ได้ครับพม่าเขาถนัด เขียวนะครับฝาเท้านี้นะครับขย่มตลอดนะฮะหน้าเน็ตนี้ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับ เก้าต่อห้าครับ ดูครับโดนเกี่ยวหมดเลยครับงงมากครับดูครับ นั่นจริงๆครับพม่าคู่นี้ครับจบเกมนะครับพม่าชนะนะครับ ขาดลอยครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมเทพโยขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ